สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้เนี่ยมาตอนดึกๆ เพราะว่าหลายคนเนี่ยก็ไม่ได้ทำงาน แล้วก็ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่พักผ่อนนะคะ แล้วก็หลายคนเนี่ยประสบปัญหาเยอะมากกับการเครียด แล้วก็วิตกกังวลกับภาวะที่พวกเรา พบเจอกันอยู่ในทุกวันนี้นะคะ ก็คือสถานการณ์ของโควิดซึ่งการระบาดของโควิดตอนนี้คิดว่ามีผลกระทบต่อหลายคนไม่มากก็น้อยแน่นอนนะคะ บางคนอาจจะเจอในเรื่องของสุขภาพ ครอบครัวคนใกล้ชิด แต่ที่ปฏิเสธไม่ได้ค่ะ หมอมั่นใจว่าทุกคนเนี่ยต้องเจอผลกระทบต่อการทำงานไม่มากก็น้อยแน่นอนนะคะ วันนี้หมอเลยจะมาบอกถึง ลักษณะของเชื้อโควิด แล้วก็วิธีการดูแลตัวเองในเบื้องต้นนะคะ แล้วก็อันตราย คือสวัสดีค่ะ น้องนุ่นคนสวยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่หมอจอย สวัสดีคุณนาตาชาค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เรียกว่าตอนนี้เนี่ย เรียกพี่เรียกน้อง เรียกพ่อเรียกแม่มาฟังกันได้เลยนะคะ เพราะว่า คือเอาจริงๆเลยขนาดคนใกล้ชิดที่หมออยู่กันในวงเล็กๆนะคะ คือหลายคนเนี่ยแพนิคแล้วก็วิตกกังวลกับเรื่องนี้มาก เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยหมอจะมาไขนะคะทุกข้อสงสัยใน เรื่องของเชื้อโควิด แล้วก็วิธีการดูแลปฏิบัติตัวอย่างไรนะคะ ให้ปลอดภัยต่อการติดเชื้อโควิด แล้วเราก็จะรอดในสถานการณ์นี้นะคะ นอกจากนี้ค่ะจะมากระซิบถึงวิธีการดูแลร่างกายค่ะ ให้ร่างกายเนี่ยทนทานปลอดภัยจากเชื้อโควิดนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ โอ้โห นอนดึกกันมากเลยนะคะ พวกคุณนะคะ อันนี้เรียกว่าเป็นพฤติกรรมไม่เหมาะสมนะคะ เพราะว่านอนดึกนะคะ โอเค มาขอเล่าเบื้องต้นกันก่อนเลยนะคะ วันนี้เนี่ย คือไปอ่านงานวิจัยมาเลยว่าคนเราเนี่ยจะสามารถเพิ่มภูมิในเรื่องของ ป้องกันเชื้อโรคที่ติดทางระบบหายใจได้อย่างไรนะ ซึ่งก็มีวิธีเยอะแยะมากมาย ทั้งการใช้ยาและไม่ใช้ยา แล้วก็การปฏิบัติตัวในเบื้องต้น ซึ่งจากที่หมอเนี่ย เอาเสียงวีวีเหรอคะ ขออภัยค่ะ เดี๋ยวนะคะ ทำยังไงดีล่ะ สักครู่นะคะ เสียงวีวีดังใช่ไหมคะคุณ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ เบาลงหรือยังคะ เสียงชัดไหมคะ วันนี้เราฟังนะคะ การปฏิบัติตัวเพื่อสู้กับสถานการณ์โควิดตอนนี้นะคะ ซึ่งเงียบแล้วใช่ไหมจ๊ะ ขออภัยนะคะ ก็คือซึ่งบอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ย อย่าไปจิตตกนะคะ เพราะว่าเชื้อโควิดเนี่ยค่ะ เป็นเชื้อของ ยังดังอยู่ไหมคะตอนนี้ คุณอาตาชายังดังอยู่ไหมคะ แจ้งหมอมานิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะได้พูดกันให้ทุกคนฟังชัดๆเนาะคือว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวเชื้อโควิดเนี่ยค่ะเป็นเชื้อในกลุ่มสายพันธุ์ที่ใกล้เคียงกับไข้หวัดใหญ่นะคะซึ่งปกติเนี่ยไข้หวัดใหญ่เนี่ยจะมีการระบาดอยู่เป็นช่วงๆอยู่แล้วในประเทศเขตร้อนแล้วก็โรคเขตร้อนนะคะแต่ว่าอุ๊ยขอบพระคุณค่ะตอนนี้ไม่ดังแล้วนะคะแต่ว่า ในเมื่อเกิดเชื้อโควิดมาแล้วเนี่ยมันเป็นสถานการณ์ที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ถูกไหมคะที่เราจะต้องเผชิญกับมันและตอนนี้เนี่ยปฏิเสธกันไม่ได้ว่า เรื่องนี้เข้ามาใกล้ตัวเราทุกทีนะคะเพราะฉะนั้นเราจะอยู่กับเขาได้อย่างไรโดยที่เรายังมีความสุขไม่ต้องวิตกกังวลและปลอดภัยนะคะก็คือว่าอันนี้หมอต้องเริ่มก่อนว่าวิธีการดูแลค่ะโดยลักษณะธรรมชาติของเชื้อโควิดเนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือนเชื้อหวัดเชื้อไข้หวัดใหญ่นะคะซึ่งพวกนี้จะไม่ได้ติดต่อทางลมหายใจหมายความว่าลักษณะของตัวเชื้อเนี่ยจะมีค่อนข้างใหญ่และมีน้ำหนักนะคะเวลาเราไอหรือว่าจามหรือว่าพ่นออกมาเนี่ยมันจะกระเด็นไปไกลได้แค่ประมาณแค่1เอื้อมมือหรือ1ช่วงแขนเท่านั้นหลังจากนั้นเนี่ยค่ะตัวเชื้อเนี่ยจะค่อยๆ drop ลงสู่พื้นนะคะซึ่งจะไม่เหมือนพวกเชื้อหูดหรือเชื้อวัณโรคที่สามารถมีชีวิตแพร่กระจายอยู่ในอากาศได้หลายวันนะคะและนอกจากนี้ค่ะสมมุติเราไอปุ๊บเนี่ยมันจะพุ่งไปแค่1ช่วงแขนใช่ไหมและเมื่อมันลอยอยู่ในอากาศเนี่ยค่ะเชื้อโควิดจะมีชีวิตอยู่5นาทีเท่านั้น แล้วตัวที่อยู่ในอากาศก็ตาย แต่ตัวที่มีชีวิตอยู่รอดนะคะก็คือตัวที่มันค่อยๆตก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 ลงมาอยู่ที่พื้นนะคะหลังจากนั้นค่ะเชื้อโควิดเนี่ยก็จะเกาะอยู่ตามพื้นต่างๆนะคะซึ่งจะอยู่ได้ในผิวที่เรียบได้นานกว่านะคะและอยู่ในน้ำได้นานกว่า เพราะฉะนั้น ต้องเข้าใจว่าการใส่แมสหรือใส่หน้ากากอนามัยนะคะจะป้องกันได้คือจะพูดไงเนี่ยเอาตรงๆก็คือในความเห็นส่วนตัวของหมอค่ะคิดว่าคนที่จำเป็นต่อการใส่แมสที่สุดเนี่ยก็คือคนที่ป่วยนะคะและการใส่แมสที่ถูกต้องอะค่ะจะต้องไม่เปิดหน้ากากออกมาไออันเนี้ยเจอกับตัวเลยคือ ใส่แมสปกติแต่พอจะไอปุ๊บเปิดแมสออกมาไอ <coughs> อีฉันเนี่ยเอามือทาบอก เป็นผู้ใหญ่เป็นข้าราชการผู้ใหญ่ด้วยนะซึ่งย้ำเลยนะคะทุกคนการใส่แมสคือใส่ตลอดเวลาสมมุติคุณป่วยถ้าคุณป่วยเป็นหวัดมีอาการไอจามน้ำมูกนี่คือข้อบ่งชี้ว่าคุณจะต้องใส่แมสแน่นอน ต้องใส่แมสนะคะส่วนคนที่ปกติเนี่ยจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้เพราะว่าเชื้อเนี่ยล่องลอยอยู่ในอากาศได้ปริมาณน้อยมากแล้วก็สั้นมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณป่วยคุณจำเป็นต้องใส่แมสและคุณห้ามเปิดแมสห้ามเปิดหน้ากากมาไอจามเด็ดขาดนะคะ2ค่ะ หากคุณไม่ได้ป่วยการใส่แมสเนี่ยหมอขอไม่ออกความเห็นเป็น option เนาะเป็นการดูแลส่วนบุคคลส่วนหมอเองเนี่ยใส่ค่อนข้างน้อยเพราะหมอรู้อยู่แล้วว่า ปกติเนี่ยค่ะหน้ากากตัวหน้ากากอนามัยเนี่ยจะกันไม่ได้ทั้ง 100% อยู่แล้วแล้วก็ปกติเชื้อจะอยู่ในอากาศได้น้อยก็แนะนำว่าให้ใส่เฉพาะคนที่ใกล้ชิดผู้ป่วยนะคะหรือว่าคนที่อยู่ในสถานพยาบาลอันนี้ก็จำเป็นต้องใส่นะคะเพื่อป้องกันการไปสัมผัสการไอจามในระยะใกล้เช่นหมอตรวจคนไข้อยู่เดี๋ยวคนไข้ไอใส่หน้าอะไรอย่างนี้นะคะก็จำเป็นต้องใส่แมสทีนี้เนี่ยผู้ป่วยปกติเนี่ยค่ะจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรนะคะ หมอขอย้ำว่าเชื้อโควิดเนี่ยจะเป็นเชื้อที่ใหญ่และมีน้ำหนักนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากที่แพร่ออกมาแล้วเนี่ยเขาจะไปกองอยู่ตามผิวสัมผัสต่างๆเช่นโทรศัพท์เก้าอี้เสื้อผ้าจานช้อนโต๊ะราวบันไดใดๆก็ตามนะคะที่มือของเราเนี่ยสามารถสัมผัสได้อันเนี้ยพึงระวัง คือปกติเนี่ยค่ะถ้ามือเราไปสัมผัสอย่างเดียวต้องบอกว่าไม่สามารถทำให้เชื้อโควิดแพร่เข้าสู่ร่างกายได้นะคะแต่เชื้อโควิดเนี่ยจะสามารถเข้าสู่ร่างกายของมนุษย์ได้ก็ต่อเมื่อเราเนี่ยเอามือไปสัมผัสเชื้อโรคตามที่ต่างๆแม้กระทั่งเป็นมือถือของเราเองก็ไม่ได้ว่าจะปลอดภัย 100% นะคะอาจจะไปวางบนโต๊ะที่เคยมีคนที่มีเชื้ออยู่แล้วติดมาก็ได้เพราะว่าเชื้อเนี่ยจะอยู่ในผิวเรียบได้นาน 24-48 ชั่วโมงเลยทีเดียวนะคะแล้วที่สำคัญเชื้อก็อยู่ในน้ำได้ประมาณ 4 วันเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดที่คนปกติควรทำคือล้างมือ เคยได้ยินวลีที่ว่ากินร้อนช้อนกลางล้างมือไหมคะอันเนี้ยตอนเนี้ยให้พึงปฏิบัติไว้อย่างเคร่งครัดเลยเพราะว่าเชื้อโควิดเนี่ยจะตายเมื่อเจอความร้อนคือประเทศเราอะหมอคิดว่าถ้าอากาศร้อนกว่านี้อีกสักนิดอะก็จะดีขึ้นแล้วคุณสังเกตเลยว่าประเทศเราเนี่ยคือเอาจริงๆนะถ้าพูดกันตรงคือมาตรการการดูแลค่อนข้างหละหลวมยังไม่มีการปิดประเทศไม่มีการคัดกรองที่แบบ รัดกุมแต่ว่าเชื้อระบาดน้อยเพราะว่าประเทศเรามีอากาศร้อนมีแสงแดดนะคะแล้วก็กินของร้อนกันตลอดก็เลยเชื้อก็เลยแพร่ได้ไม่เร็วมากแต่ในประเทศที่ค่อนข้างเย็นเช่นเกาหลี เช่นทางโซนยุโรปอิตาลีอะไรอย่างเงี้ยเขาจะแพร่ได้เร็วมากเพราะในอากาศหนาวอะค่ะเชื้อจะมีชีวิตอยู่นานขึ้นอีกประมาณเท่าตัวเลยทีเดียวนะคะหรือ2เท่าเลยเพราะฉะนั้นค่ะกินร้อนช้อนกลางล้างมือสำคัญมากนะคะเพราะเมื่อมือเราเนี่ยไปสัมผัสบริเวณต่างๆเชื้อจะติดมือมาแต่ถ้าติดมือมาเฉยๆจะไม่สามารถทำให้เราเป็นโควิดได้จนกว่าเราเนี่ยจะเอามือเนี่ยเข้าจมูกหรือว่าเข้าปากนะคะสระว่ายน้ำค่ะคุณภูมินนะคะสระว่ายน้ำเนี่ย ในน้ำเนี่ยสามารถเพาะเชื้อโควิดอยู่ได้4วันเพราะฉะนั้น ก็ถือว่ามีความเสี่ยงค่อนข้างสูงนะคะ เพราะถ้ามีคนเอาเวลาว่ายน้ำอ่ะ น้ำจะเข้าไปในโพรงจมูกส่วนหนึ่งอยู่แล้ว แล้วก็มันเชื้อก็อาจจะปนเปื้อนออกมาได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไปว่ายน้ำสระเดียวกัน ก็จะมีเปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างสูง ในการที่จะรับเชื้อโควิดเข้าไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนตัวก็อยากว่ายน้ำมากแต่ช่วงนี้งดอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นยึดไว้เลยค่ะ กินร้อนช้อนกลางล้างมือนะคะ และขอเพิ่มเติมค่ะในเรื่องของโควิดจริงๆแล้วเนี่ยโควิดไม่ได้เลวร้ายกว่าเท่าที่คนคิดแล้วก็กลัวกันตอนนี้โควิดเนี่ยมันจะทำให้มีอาการเหมือนเป็นหวัดน้อยมากหรือรุนแรงเนี่ยความรุนแรงของโรคเนี่ยค่ะขึ้นกับความแข็งแรงหรือภูมิเดิมของตัวบุคคลนะคะเช่นถ้าเราเนี่ยเป็นคนที่แข็งแรงอยู่แล้วกินอาหารดีออกกำลังกายมีภูมิต้านทานที่ดี เราจะมีโอกาสติดเชื้อโควิดได้น้อยกว่าหรือแม้แต่เรารับเชื้อโควิดมาแล้วเนี่ยอาการที่เราเป็นก็จะไม่รุนแรงและหายเร็วนะคะซึ่งต้องแจ้งก่อนว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่มียาต้านไวรัสโควิดโดยเฉพาะการรักษาโควิดรักษาตามอาการนะคะซึ่งผู้ที่เสียชีวิตส่วนใหญ่เนี่ยเป็นผู้ที่มีการติดเชื้อแทรกซ้อน คือปกติเวลาไวรัสเข้าร่างกายอะค่ะเขาจะดึงภูมิให้ตกลงเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าภูมิเราดีเนี่ยเราก็จะมีต้นทุนที่สูงถึงแม้ไวรัสจะดึงภูมิเราให้ตกลงเราก็ยังไม่ได้ไปติดเชื้ออื่นๆเพิ่มเติมแต่คนที่เป็นรุนแรงแล้วก็มีการเสียชีวิตเนี่ยมักจะเกิดจากคนที่มีภูมิต่ำอยู่แล้วนะคะคือคนที่เป็นโรคของภูมิคุ้มกันต่างๆนะคะหรือคนที่เป็นเบาหวานคนเป็นวัณโรคหรือคนเป็นโรค HIV กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่มีภูมิต่ำเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าได้รับเชื้อโควิดเข้าไปเนี่ยภูมิที่ต่ำอยู่แล้วก็จะต่ำลงไปอีกทำให้เกิดการติดเชื้ออื่นๆแทรกซ้อนเข้ามาได้นะคะอาการของโรคจึงรุนแรงขึ้นเพราะฉะนั้นทำภูมิให้ดีกันดีกว่าค่ะทุกคนหมอขอเริ่มนะคะจากการปฏิบัติตัวง่ายๆก่อนเลยนะคะ1ค่ะคือเราจะต้องลดเรื่องของภาวะเครียดเพราะภาวะเครียดเนี่ยจะกระตุ้นฮอร์โมนชนิดตัวที่ทำให้ร่างกายเนี่ยหลั่งสารที่เป็นกรดออกมานะคะและทำให้ภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยลดลง ข้อ2นะคะเราจะต้องพักผ่อนให้เพียงพอแนะนำว่าจะต้องนอนให้เร็วขึ้นตื่นให้เช้าขึ้นนะคะแล้วก็แนะนำว่าควรนอน 6-8 ชั่วโมงเป็นอย่างน้อยเพื่อให้ร่างกายเนี่ยหลับสนิทคืออย่างนี้ค่ะการนอนหลับเนี่ยสมมุติว่าเวลาเรานอนหลับไม่สนิทคือมานอนเช้านอนดึกเนี่ยการหลั่งของเมลาโทนินในร่างกายจะไม่ปกติถึงแม้เราจะหลับแต่การหลับมันจะไม่ได้หลับลึกซึ่งถ้าไม่หลับลึกอะค่ะภูมิคุ้มกันก็จะสร้างได้ไม่ดีเท่านะคะเพราะฉะนั้นแนะนำให้ปรับเวลานอนให้นอนหลับสนิทหลับลึกหลับในที่มืดเพื่อให้เมลาโทนินเนี่ยหลั่งได้ในปริมาณที่เพียงพอร่างกายก็จะแข็งแรงแล้วก็สร้างได้ดีขึ้นนะคะเดี๋ยวขอเปิดงานวิจัยเพิ่มนะคะนอกจากนี้ค่ะ นอกจากการลดเรื่องของอาการตึงเครียดความเครียดต่างๆนะคะการปรับพฤติกรรมการนอนนอนให้เพียงพอ วิตามินหลายคนคิดว่า สรรหาวิตามินมากินกันหนักมากนะคะอันนี้เนี่ยก็แล้วแต่ถนัดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นวิตามินซี อาหารเสริมต่างๆนะคะกลุ่มยาจีนพวกตีต้าจืออะไรอย่างเงี้ยสามารถกินได้โสมเสริมอะไรกินได้ตามที่ชอบเลยนะคะนอกจากนี้มีวิตามินตัวหนึ่งที่งานวิจัยพูดถึงกันเยอะว่าสามารถนะคะช่วยลดและป้องกันเขาเรียกว่าสร้างภูมิให้กับระบบหายใจได้ดีคือวิตามินดี ซึ่งหลายคนนะคะต้องยอมรับว่าในประเทศไทยส่วนใหญ่ประชากรเกือบ 50% นะคะมีปริมาณของวิตามินดีที่ไม่เพียงพอซึ่งวิตามินดีเนี่ยเอาจริงๆคือหาได้จากแสงแดดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหมอเลยบอกว่านอนเร็วตื่นเช้าแล้วออกมารับแสงแดดการเก็บตัวเกินไปไม่ดีนะคะเพราะจะทำให้คุณเนี่ยขาดวิตามินดีแต่ในถ้าเกิดคุณได้รับวิตามินเพียงพอเช่นออกไปรับแสงแดดนะคะกินปลาพวกแบบ fatty fish อะค่ะพวกปลาแซลมอนปลาที่แบบลักษณะเนื้อค่อนข้างมันอะไรพวกเนี้ย ก็จะทำให้ได้รับมีวิตามินดีสูงนะคะหรือกินอาหารเสริมพวกน้ำมันปลาอะไรพวกนี้ก็ช่วยได้เพราะวิตามิน B สูงนะคะนอกจากนี้วิตามินเสริมภูมิอื่นๆนะคะก็จะเป็นพวกวิตามิน E ซิงค์วิตามิน B นะคะแล้วก็ วิตามิน E นะคะก็คือช่วยกระตุ้นเรื่องของการสาร antioxidant นะคะก็จะให้ภูมิต่างๆในร่างกายเนี่ยดีขึ้น และนะคะนอกจากการเสริมวิตามินต่างๆนะคะก็คือการกินอาหารที่คลีนแล้วก็ออกกำลังกายและงดเรื่องของแอลกอฮอล์ทุกคนรู้ดีอยู่แล้วว่าการดื่มแอลกอฮอล์ต่างๆเนี่ยจะทำให้เรื่องของภูมิต้านทานของเราเนี่ยตกลงนะคะภูมิต้านทานของเราเนี่ยมันลดน้อยลงแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือหลีกเลี่ยงนะคะการไปในบริเวณชุมชนแออัดที่คนเยอะต่างๆนะจ๊ะ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะคะมีใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับโควิดไหมคะนะคะและนอกจากนี้นะคะทุกคนอีฉันขอประกาศว่าพรุ่งนี้นะคะตอนนี้หมอได้คิดค้นวิตามินสูตรโควิดไว้แล้วนะคะพรุ่งนี้พร้อมจ่ายที่ Dr. Joy Beauty Clinic นะคะหมอจะไปให้ก่อนคนแรกเลยค่ะวิตามินต้านโควิดเนี่ยไม่ได้มีอะไรมากไม่ได้เร่งขาวเร่งสีเร่งอะไรทั้งนั้นนะคะวิตามินตัวนี้จะช่วยหนึ่งคือเสริมภูมิคุ้มกันของร่างกายทำให้ร่างกายเนี่ยแข็งแรงนะคะ แล้วก็2เนี่ยจะช่วยทำให้ตัว ผิวเนี่ยค่ะสามารถรับวิตามินดีได้ดีขึ้นโดยที่ไม่เร่งการผลิตเม็ดสีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครคิดว่าเราไม่แน่ใจว่าเรากินอาหารได้เพียงพอหรือเปล่าเนี่ยก็แนะนำว่าสามารถมาให้วิตามินดีกันได้นะคะไม่ว่าจะเป็นการกินหรือการฉีดซึ่งในคอร์สนี้หมอก็จะมาแจกนะคะในไลฟ์นี้คนที่ดูไลฟ์อยู่นะคะพรุ่งนี้ให้แคปไลฟ์นะคะแคปหน้าจอเอาไว้ว่าเอาโปรจากไลฟ์นะคะวิตามินต้านโควิดเนี่ยมีพร้อมทุกชนิดของวิตามินเลยนะคะทั้งดีท็อกขับสารพิษแล้วก็เสริมวิตามินเข้าไปให้ภูมิดีขึ้น immune ดีขึ้นภูมิต้านทานดีขึ้นนะคะปกติเนี่ยครั้งละ 3,900 บาทนะคะ ใครที่ดูไลฟ์นี้อยู่หมอให้สิทธิ์1แถม1จำนวน20คนเท่านั้นค่ะ พูดเลยว่าตอนนี้พนักงานยังไม่รู้เรื่องนะคะเพราะว่าเพิ่งรวมสูตรแล้วก็รวมวิตามินเสร็จเมื่อกี้คือจริงๆอ่ะเป็นหมอมันก็จะรู้แล้วก็รู้จักวิตามินอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่หมอเนี่ยไม่ได้เน้นคือเราจะมีสูตรวิตามินต่างๆที่ช่วยแบบต้านหวัดให้ร่างกายแข็งแรงแต่ตอนนี้จัดเซตมาสำหรับกระตุ้นภูมิระบบหายใจโดยตรงแล้วก็เพื่อให้ทุกคนเนี่ยปลอดภัยจากโควิดนะคะใครที่ดูไลฟ์นี้แคปไปเลยจ้ะจากปกติราคา 3,900 บาทนะคะหมอจะลดให้ในสิทธิ์1แถม1 20 คนค่ะ จำกัดนะคะจำกัดมากๆเพราะว่าตัวยาเนี่ยมีจำกัดวิตามินเริ่มขาดแคลนแล้วเริ่มหมดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยรีบมาตำกันด่วนๆนะคะมีคำถามเพิ่มเติมไหมจ๊ะ ยังไม่มีนะคะเก่งมากนะคะทุกคนแปลว่าหมอพูดเข้าใจย้ำนะคะคือโควิดไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะโควิดเนี่ยจะพุ่งออกไปในอากาศในระยะแค่หนึ่งเอื้อมแขนเท่านั้นหลังจากนั้นเนี่ยเชื้อจะตกลงมาเกาะอยู่ตามที่ต่างๆนะคะเพราะฉะนั้น การใส่หน้ากากอนามัยเป็น option เป็นสิ่งที่ต้องทำในคนที่ป่วยนะคะ ส่วนคนที่ไม่ป่วยแนะนำว่าให้พกเจลแอลกอฮอล์ล้างมือนะคะแล้วก็พยายามล้างมือให้บ่อยถ้ารู้สึกว่าเราไปสัมผัสอะไรมาแล้วจะต้องเอามือหยิบของกินหรือหยิบอะไรที่เข้าปากเข้าจมูกให้ล้างก่อนทุกครั้งนะคะและนะคะอยากแจ้งว่า Dr.Joy Clinic นะคะปกติเนี่ยเราจะทำความสะอาดพื้นด้วยเดตตอทำความสะอาดอุปกรณ์ต่างๆด้วยเดตตอเพื่อฆ่าเชื้ออยู่แล้วแต่ในช่วงที่โควิดระบาดนะคะเราจะมีการฉีดพ่นแอลกอฮอล์ตามจุดต่างๆและมีเจลฆ่าเชื้อแอลกอฮอล์ไว้ให้บริการตามจุดต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นปลอดภัยได้ไม่ต้องกังวลนะคะและ ที่อาคาร Q House ลุมพินีนะคะที่ Dr.Joy Clinic อยู่เนี่ยยังไม่มีรายงานผู้ติดเชื้อนะคะเพราะฉะนั้นปลอดภัยแน่นอนนะคะ คุณตาลถามว่ามีข้อจำกัดอะไรในการฉีดไหมคะตัวนี้เป็นวิตามินล้วนค่ะ มีข้อจำกัดในคนที่เป็นโรคไตระยะสุดท้ายหรือเป็นโรคตับระยะสุดท้ายเพราะว่าจะมีผลต่อการขับของวิตามินนะคะแต่คนทั่วไปค่ะคุณตาลสามารถมาฉีดได้ตามปกติแล้วก็สามารถมาฉีดซ้ำได้ในทุก 1-2 สัปดาห์แนะนำว่าถ้าคุณเนี่ยมีพฤติกรรมที่ไม่ดีคือกินอาหารไม่ดีไม่มีวิตามินเสริมนอนน้อยมีความเครียดเยอะนะคะแล้วก็ชอบไปในพื้นที่ที่สุ่มเสี่ยงให้วิตามินเนี่ยทุก1สัปดาห์แต่ถ้าคุณสามารถเก็บตัวได้อยู่ห่างผู้คนกินอาหารได้ครบ5หมู่กินวิตามินเสริมดีออกไปรับแสงแดดนอนเพียงพอไม่เครียดคุณให้ทุก2สัปดาห์ได้เลยนะคะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นวิตามินล้วนที่เข้มข้นไม่ต้องให้เยอะไม่ต้องให้ถี่นะคะโอเคมีคำถามเพิ่มเติมไหมจ๊ะดึกแล้วจะต้องรีบนอนนะคะเพราะว่าเราจะต้องสร้างภูมิต้านโควิดจ้ะ โอ้ยยังไม่มียังไม่มียังไม่มีนะคะใครที่มาดูไลฟ์ย้อนหลังนะคะย้ำว่าการดูแลตัวเองตอนนี้สำคัญมาก ใครคิดจะซื้อประกันก็ไปซื้อไว้นะคะก็คิดว่าปลอดภัยดีนะคะแต่ถ้าสำคัญกว่าประกันคือสร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเองไม่เป็นคือดีที่สุดนะคะเพราะว่าถ้าเป็นเนี่ย หลายคนเนี่ย คุณชานะคะคุณชาให้ได้นะคะไม่มีปัญหาเลยค่ะตัวนี้เป็นวิตามินค่ะคุณชา คุณชาให้ได้นะคะคุณชาแคปหน้าจอแล้วก็ทักมาที่ LINE @drjoybeautyclinic ได้เลยค่ะจำกัดแค่20สิทธิ์นะคะ1คนจะซื้อกี่เข็มก็ได้ 3,900 บาทนะคะซื้อ1แถม1นาทีนี้แล้วจ้ะคือให้วิตามินเนี่ยเร็วมากนะเพราะว่าเสร็จปุ๊บจิ้มจิ้มจิ้มอ๋อแล้วก็ไม่ต้องกลัวในคนที่เส้นหายากนะคะเพราะว่า ถ้าเจาะโรงพยาบาลไม่ได้มาหาหมอจอยหมอจอยเจาะได้นะคะแล้วก็เจาะ ทีเดียวจบนะคะมือเปิดเส้นคือหมอเท่านั้นนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นซื้อประกันไว้ก็ดีแต่ซื้อสุขภาพและภูมิต้านทานที่ดีให้ตัวเองสำคัญกว่านะคะอย่าลืมย้ำสุดท้ายก่อนจากการกินร้อนช้อนกลางล้างมือนะคะอย่าไปวิตกจริต มันคือโรคโรคหนึ่งที่ไม่ได้รุนแรงหรืออันตรายถ้าเรามีภูมิที่ดีและร่างกายเราแข็งแรงเพียงพอเพราะฉะนั้น พุ่งตัวไปที่การสร้างภูมิต้านทานให้ตัวเองดีที่สุดและปลอดภัยที่สุดนะคะคืนนี้ไปนอนสร้างภูมิก่อนจ้ะบ๊ายบาย